ถามว่าทั้งสองท่านเนี่ยไปรู้จักกันได้ยังไงครับ ยังจำบรรยากาศวันนั้นได้ไหมครับ
สำหรับเรื่องของการเจอกันครั้งแรกก็ต้องบอกว่าอาจจะดูธรรมดาสักนิดนะครับ เราเจอกันในงานปาร์ตี้ของเพื่อน ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งตามรังควานอยู่นะครับ เราก็เลยบอกว่าเอ้ยเรามายืนตรงนี้มามายืนข้างๆเราเดี๋ยวเรากันออกให้
อ่า
นะครับก็ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่เราได้ทำความรู้จักกันได้พูดคุยกัน
All day long I'm smiling, I'm happy all the time. That sun keeps on shining, and it's got me feeling fine. Birds are whistling to me everywhere I go. Whoa, I can feel it deep down in my bones. I'm a happy soul.
จริงครั้งแรกที่รู้จักกันเนี่ยก็ค่อนข้างประทับใจจากรอยยิ้ม เห็นรอยยิ้มแล้วค่อนข้างสดใสนะครับแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างอารมณ์ดี
Can't throw me shade, 'cause it's my lucky day. No breaking my mood. I'm feeling too good. No one can bring me down, 'cause I'm high above the clouds. I'm floating in blue and feeling brand new.
เมื่อ เก้า ปีที่แล้ว ตอนนั้นแบบผู้ชาย <laughs> จีบเต็มเลย แต่ว่าสุดท้ายเขาก็เป็นฮีโร่มาช่วยเลย
Everybody knows wherever I go, I'm a happy soul. All day long I'm smiling,
ทุกๆอย่างที่เขาทำจริงๆนะคะ แล้วก็ทำทุกอย่างอย่างเต็มที่มากๆเลยค่ะ อยู่ดีๆก็สั่งมังคุดให้มาเป็นลัง อยู่ดีๆก็ต้มไก่ตุ๋นยาจีนมาส่งถึงบ้าน
Everywhere I go, whoa, I can feel it deep down in my bones. I'm a happy soul, bubbling from my head down to my toes, and I feel like gold. Whoa, I'm a happy soul.
อีกหนึ่งคำถามครับ ผมเชื่อว่าตลอดระยะเวลาหลาย ๆ ปีที่คบหาดูใจกันมา คงจะได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันหลายอย่าง คุณโยมีความประทับใจอะไรในตัวคุณแจ๊บบ้างครับ
ด้วยตัวเขาเองเขาก็มีความเครียดหรือว่าเจอปัญหาของตัวเอง แต่เขาก็คือแบบเอาโยไว้ตั้งไว้ที่หนึ่ง ไม่ว่าโยจะมีปัญหาอะไรเขาก็จะวิ่งมาหาก่อนเป็นคนแรก
อ่า
โดยที่ไม่คำนึงว่าเขาเองก็มีอะไรมากมายที่เขาต้องดูแล
The only place I call home, you are. Every hope and dream I've ever had, you are.
เท่าที่ผมรู้จักมาเนี่ยอย่างแจ๊บเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่ประสบความสำเร็จที่สุดในรุ่น ยังจำได้ว่าตั้งแต่วันแรกที่เจอกันนะครับได้มีโอกาสสัมภาษณ์งานทางแจ๊บแล้วก็รู้เลยว่าคนนี้เป็นคนที่ฉลาดมากๆ
Summer day, you are.
Like a brighter star up in the sky. Girl, you shine. Keep making me want it more. Girl, you
ความประทับใจมันมาตั้งแต่แจ๊บเป็นเหมือนสมอง เป็นเพื่อนคู่คิด เป็นเพื่อนที่สามารถคุยกันได้ทุกเรื่อง ไม่ว่าจะปัญหาอะไรเนาะเป็นแม้กระทั่งจิตใจ แจ๊บก็เป็นแบบ best emotional support
เคยเจอตั้งแต่ตอนเด็กๆสวยขึ้นเยอะเลยน่ารักนะ
Love you, you're my only one.
ไม่มีวันไหนเลยที่แจ๊บจะไม่ดูแลโยในระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา แอร์เลยมั่นใจว่าคนนี้จะเป็นคนที่สามารถดูแลคนที่แอร์รักได้ก็คือโยนะคะ
To know how I feel and all the promise that I'll fulfill. My only one.
วันแต่งงานจะเป็นวันหนึ่งที่ทุกคนไม่ว่าจะมาจากไหนเนาะจะบินมาไกลแค่ไหนก็จะอวยพรให้ทั้งสองคน มีชีวิตที่ราบรื่น มีความสุขมากๆ แล้วก็อบอุ่นมากๆดาริ่งก็ขอให้ทั้งสองคนเป็นอย่างนั้น แล้วก็ I wish you guys the best. Love you guys.
Ever had you are in other lifetimes. Without any doubt, I'll keep choosing you.
ความสุขและความทุกข์ผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไป เพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับมาม่าก็คือความสำเร็จและความสุขของลูก ซึ่งป๊าป๊าที่อยู่บนสวรรค์ก็คงคิดเช่นนั้นเหมือนกัน
I love you. I love you still, I always will. I want you to know how I
เก้า ปีที่ผ่านมาดูแลยังไง ก็จะดูแลให้ดียิ่งขึ้น แล้วก็เสมอต้นเสมอปลาย จะดูแลทั้งดวงใจนะครับ ดูแลทั้งสภาพจิตใจนะครับ แล้วก็กายของเขาด้วยเหมือนกันนะครับ ให้มีความสุขทั้งกายและใจนะครับ ไปตลอด
My only.